สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมซอฟต์แวร์นะคะ อืม ซอฟต์แวร์ค่ะ เซิร์ฟกาก ไม่ได้เล่นนาน ก็รอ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  เซิร์ฟเรากาก เราไม่ได้เล่นนาน โหลดมานานแล้วแต่ว่าเราไม่ได้เล่นนะ
ซัมเมอร์กำลังจะมาถึงอีกแล้ว
ก็เรากากมาก จะบอกไว้ให้ แหลกแหลก อันนอขึ้นได้ละ เราอาจจะเสียงเบา รอดูนะว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้ยกากมาก ได้ตังค์แค่นิดเดียวเอง สกิดก็กาก กากทั้งหมด พอไม่ได้เล่นนานไม่ได้อัปเกรดไม่ได้อะไรทั้งนั้น ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้ทั้งหมดทุกอย่างไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลย อุ๊ย ใช้แล้วกัน อ๋อ กุญแจก็กาก ตอนแรกมีสามสิบสอง ตอนกุญแจก็กากนะคะ ตอนแรกมีสามสิบสองอัน ตอนนี้เหลือสิบเจ็ดอัน ปัญญาอ่อนมาก ดา เป็นไหนก็บ้าดู ตั้งไหนก็บ่รู้นะคะ ตั้งไหนก็บ่รู้ โอ้โห โอ้โห อุ๊ย ผู้ปัญญาอ่อนอีกแล้ว โอเคก็ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนต่อ อี พี สองหน้านะคะ บ๊ายบาย